โอ้ย เย็นแล้วจ้ะทุกคน เย็นแล้ว ใกล้จะเลิกงานแล้ว เหลือลูกค้าอีกหนึ่งคนนะคะ เราก็จะได้หยุดแล้ว จะ 6 โมง เอ้ย ไม่ใช่ จะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย 6 โมง 20 นาที ตอนนี้ 6 โมง 20 นะ แดดยังออกอยู่เลยจ้า แดดยังออกอยู่เลย มามี่จะไปเก็บเตียงก่อนลูก เดี๋ยวมามี่นวดต่อ มามี่จะเก็บเตียงก่อนนะครับ หนูจะไปไหนอะ จะขึ้นข้างบน มามี่จะไปทำงานนะลูก มามี่จะไปเก็บเตียง ทำความสะอาดเตียงลูกค้าก่อน เดี๋ยวลูกค้ามานะ นะ หนูไปกับมามี่ไม่ได้นะลูก หนูไปกับมามี่ไม่ได้นะครับ ไปกับมามี่ไม่ได้ รออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมามี่มานะลูก บ่กล้าขึ้นดอก เพิ่นขึ้นเทื่อนึงเพิ่นตก <laughs> ตกลงจากบันไดขั้นที่ 4 เอ้า ขึ้นมาอีกแล้ว สาม ขั้นสามแล้ว บ่ได้ เพิ่นเคยขึ้นฮอดสี่ เพิ่นตก เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ โอ้ย นวดลูกค้าเพิ่งเสร็จจ้ะทุกคน เดี๋ยวพี่นุ่นจะเก็บเตียงก็จะทำความสะอาดก่อน เพราะว่าพี่นุ่นมีลูกค้าอีกคนหนึ่งสิมานวดต่อ ต้องเก็บก่อนนะ เปลี่ยนผ้าปูก่อน เปลี่ยนผ้าปู เปลี่ยนอะไรก่อน เพราะว่าเราไม่ใช้ซ้ำนะคะ สกปรกหน้าร้อน เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลูกค้าคนถัดมาก็จะมา ไปดู Bobby ก่อนสิ รอมามี่ยัง <laughs> ยังรอมามี่นะลูก รอมามี่นะครับ อู้ ข้างนอก อากาศดีครับพี่น้องเอ้ย อากาศดีมากๆเลยข้างนอกน่ะ รอมามี่แล้วลูก โอ้ รอมามี่ มามี่ไปทำความสะอาดก่อนเนี่ย ลูกค้าจะมาเนี่ย ก็มา มันจะตกนะลูก มันจะตกนะครับเนี่ย มันจะตกนะคะ มามี่จะไปทำงานอีกหน่อยนะ เดี๋ยวลูกค้าจะมาอีกแล้ว วันนี้เราทำงานนะครับ วันนี้เราทำงานนะครับ วันนี้วันจันทร์เราทำงานนะครับ สวัสดีนะคะ ป้าป้าน้าอาที่มาชมวิดีโอนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม